วันที่ สอง กุมภาพันธ์ของทุกปีวันเกษตรแห่งชาติเป็นวันรำลึกถึงความสำคัญขององค์การเกษตรกรรมและเพื่อสนับสนุนส่งเสริมอาชีพของเกษตรกร พร้อมน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่ศาสตร์แห่งแผ่นดินทำกินตามคำพ่อสอน อาชีพเกษตรกรรมถือได้ว่าเป็นอาชีพที่มีความสำคัญของประชาชนชาวไทย ดังคำเปรียบที่ว่าเกษตรกรเป็นกระดูกสันหลังของชาติ นอกจากจะสร้างรายได้ให้กับประเทศแล้ว ยังผูกพันกับวิถีชีวิตของคนไทยมาเป็นเวลานาน ประเทศไทยจึงได้มีการจัดงานวันเกษตรแห่งชาติขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อเป็นการรำลึกถึงความสำคัญขององค์การเกษตรกรรม และเพื่อสนับสนุนส่งเสริมอาชีพของเกษตรกร และวันนี้ช่องขออนุญาตขายประกันได้นำประวัติความเป็นมาของวันเกษตรแห่งชาติมาฝากกันค่ะ ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า ช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ พระองค์ได้ทรงสนับสนุนและเป็นผู้ริเริ่มการจัดงานการแสดงกสิกรรมและพาณิชย์การ ซึ่งในปัจจุบันคืองานเกษตรแห่งชาติ ช่วงระหว่างที่มีการจัดงานเกษตรนั้น จะมีการแสดงมหรสพแตรวงรวมทั้งจัดแสดงสินค้าเกษตรและเครื่องมือเครื่องจักรที่ใช้ในการเพาะปลูกจากในประเทศและต่างประเทศมากมาย อาทิการทำโรงนาสาธิตให้ประชาชนดูเป็นตัวอย่างและการประกวดพันธุ์ข้าวและพันธุ์พืช อีกทั้งมีการแนะนำให้รู้จักระบบชลประทานซึ่งทางรัฐบาลสนับสนุนลงทุนจัดงานให้ทั้งหมด พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ หก ได้สานต่อโครงการดังกล่าวนี้โดยมีการแสดงงานการพัฒนาพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์เพิ่มเติมเข้ามา แต่ในช่วงนั้นบ้านเมืองประสบปัญหาเศรษฐกิจทำให้ทางรัฐบาลมีนโยบายลดค่าใช้จ่ายลง การส่งพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ก็มีจำนวนลดลงด้วย เป็นเหตุให้ต้องหยุดการจัดงานวันเกษตรไป แม้ว่าการจัดงานดังกล่าวจะได้รับความสนใจจากประชาชนในเขตกรุงเทพมหานคร และจังหวัดใกล้เคียงก็ตามทีโดยยุคแรกๆขององค์การจัดงานนี้จะใช้ชื่องานว่า งานวันเกษตร หลายปีต่อมารัฐบาลได้เล็งเห็นความสำคัญขององค์การจัดงานลักษณะนี้ จึงมีมติให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จัดงานวันเกษตรแห่งชาติขึ้นตั้งแต่วันที่ สาม ถึงวันที่ สี่ มกราคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด โดยรัฐบาลให้การสนับสนุนด้านงบประมาณ ซึ่งส่วนราชการทั้งสองได้ร่วมกันจัดติดต่อกันเรื่อยมาเป็นประจำทุกปีณบริเวณมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน แต่เดิมถือหลักการขอองค์การจัดงานนิทรรศการครั้งแรก คือการจัดแสดงต่างๆจะเป็นทางหนึ่งที่ชักนำปลูกใจให้ประชาชนประกอบการเพาะปลูก เลี้ยงสัตว์และค้าขายให้เจริญทันสมัยรวมถึงให้เกษตรทุกภาคได้รับความก้าวหน้าอย่างทั่วทั้งประเทศ นอกจากนี้ยังเน้นให้เกษตรกรที่ทำงานหนักมาทั้งปีได้มีโอกาสพักผ่อนหย่อนใจและหาความสำราญในการเที่ยวงาน จึงมีมติเห็นชอบให้จัดงานวันเกษตรแห่งชาติขึ้นนั่นเอง ด้วยเหตุนี้ในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ของทุกปีจึงกำหนดให้เป็นวันเกษตรแห่งชาติ ซึ่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ต่างเรียกชื่องานนี้ว่า งานเกษตรแฟร์ โดยปัจจุบันได้มีการเปลี่ยนรูปแบบงานไปจากเดิมมาก เนื่องจากมีการก่อสร้างอาคารของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพิ่มขึ้น การจัดงานจึงไม่สามารถทำกิจกรรมต่างๆเหล่านั้นได้อย่างเต็มที่นัก กิจกรรมส่วนใหญ่เป็นเรื่องขององค์การจัดตลาดนัดและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ต่างๆ ส่วนผู้ที่มาเที่ยวงานส่วนใหญ่เป็นนิสิตนักศึกษาและข้าราชการในมหาวิทยาลัย และบุคคลภายนอกที่มาเดินเที่ยวชมงาน ส่วนเกษตรกรจะมีแต่ที่เป็นแม่ค้าหรือพ่อค้าขนสินค้ามาเพื่อขายเท่านั้น ขอบคุณข้อมูลจากกระปุก ดอท คอม